เบื้องหลังความสำเร็จของคนเนี่ยจะต้องมีหลักการอะไรที่ต้องมีถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้
ก็สิ่ง
จากคนที่เคยล้มมาหลายธุรกิจด้วยนะ
แต่ <laughs> ก็อย่างหนึ่งไอ้พื้นฐานน่ะผมก็อาจจะมองคนในแง่ดีตั้งแต่เด็กช่วยเหลือเพื่อนฝูง
อืม
เนี่ยพอผมตกอับปุ๊บก็มีเพื่อนฝูงมาช่วยเหลือมาเกื้อหนุนเรา
อืม
คอยถีบเราขึ้นไป
อืม
สิ่งสำคัญข้อที่หนึ่งข้อที่สองอยู่ที่จิตใจเราข้อสามทำอะไรก็ต้องให้แตกฉานอย่างราคาอาหารเนี่ยในเขตนี้แล้วบ้านผมอยู่ในตอกเล็กๆตรงเยาวราชอ่ะเหมือนสลัมเข้าไปในตลาดเล็กๆผมก็ตั้งระบบว่า เราเคยกินสูงสุดหัวละเท่าไหร่
อืม
ระดับทั่วๆไปที่มีอันจะกินนะเท่าไหร่ระดับเงินเดือนเท่าไหร่ระดับเด็กๆวัยรุ่นหรือคนระดับไหนแล้วเราถัวเฉลี่ยว่าอาหารเราแตกฉานแค่ไหน
อืม อืม
ราคาเท่าไหร่เราก็จับ
คือไม่ได้ตั้งมั่ว มาจากการหาข้อมูลหมดเลย
หาข้อมูลความละเอียดอ่อนเอาเศรษฐีเขากินมื้อหนึ่ง50,000แสนหนึ่ง
อ๋อ อ่า
กับไอ้ระดับพวกเราต้อง entertain มื้อหนึ่งละหมื่นแต่เดือนหนึ่ง3
อ่า
ครั้ง5 ครั้ง
อ่า
กับระดับมนุษย์เงินเดือน
อ่า
เงินเดือน
มื้อละได้หลักพันอ่ะ
เราก็
คราวนี้ก็ค่อยมาหาว่าอาหารเราอยู่ในเกรดไหนเอาไว้ตรงไหนเราจะอยู่ระดับไหน
เกรดเราโอเคเอาแปะกั๊วคั่วเราขาย100 เดียวพอ
อ๋อ
เนี่ยเกียมชัยขาย100แปะกั๊ว 200 มีที่มาเพราะตอนนี้วัตถุดิบอย่างเกี๊ยวเนี่ยขึ้นราคาจากซื้อ100
ทุกอย่างมีที่มาที่ไปไม่ใช่มั่วไม่ใช่คิดเอง
กว่าบาทขึ้นเกือบ300ผมก็ขายลูกละ
ของเฮียเป็นเกี๊ยวกุ้งหรือเกี๊ยวหมู
เกี๊ยวกุ้งครับแล้วเราก็ขายลูกละ10
เกี๊ยวกุ้ง
บาทตั้งแต่เปิดร้านจนถึงปัจจุบันนี้
อ๋อผมขอปิดท้ายด้วยเรื่องสำคัญที่เป็นคุณสมบัติของเฮียจกที่ท่านผู้ชมควรรู้ไว้ก็คือความอดทนต่อการได้ความรู้ เฮียเคยยกตัวอย่างเรื่องเป็ดย่างคลองเตย อยากได้ความรู้อยากได้วิชาต้องอดทนขนาดไหนเฮียเล่าสิ
อ๋อเป็ดย่างเจ้านี้ คุณทิพย์เนี่ยแกแต่ก่อนขายดีมากวันหนึ่งขายเกือบ
นี่กี่ปีก่อนนี่กี่ปีก่อน
30 ปีก่อน
30 ปีที่แล้วโอเค
แล้วก็ขายดีมากไอ้ตัวเราก็อยากได้ความรู้คือผมอยาก
ของพวกนี้เขาไม่บอกกันนะ
ไม่บอกผมอยากได้ความรู้นะไม่ใช่ผมอยากจะทำนะอยากจะทำขายนะไม่มีเลยไม่มีอยู่ในหัวเลย
แค่อยากรู้
อยากจะรู้อยากจะทำเพื่อให้เพื่อนกินได้กินเหล้าได้กินเหล้าเพื่อนฟรี
ไม่ได้จะเอาสูตรเขาไปทำขาย
ไม่มีเพราะเราทำลายเขาไม่ได้
โอ้โห โอเคเราไม่ทำลายเขาโอเค
เราอย่าไปทำลายคน ตอนแรกให้แม่ไปขอก่อน
ขอว่า
ว่าผมอ่ะขอไปทำงานได้ไหมเงินเดือนไม่เอา แล้วจะใช้อะไรก็ได้แม่บอกจะ
ตำแหน่งอะไรก็ได้
ตำแหน่งแรกก็กวาดบ้านถูบ้านล้างห้องส้วมผมก็ไปทำล้างห้องส้วม
ก็ได้ เฮียไปเข้างานกี่โมง
ตี 2กว่าตี 3กลับ 11 โมงแล้วไปล้างห้องส้วมให้เขา
เดี๋ยวนะไปตอนกลางคืนตี 2
ไปถอนขนเกล็ดก่อน
อ๋อเพราะอาหารมันจะเริ่มทำตอนแถวแถวเวลานั้นใช่ไหม
ถอน แล้วถอนขนเป็ดอะไรเตรียมแล้วก็หมัก
ถอนก็ถอนขนเป็ดด้วย
เวลาหมักเขาไม่ให้เราเข้าไป
อ๋อโอเค เราก็เขาไม่ให้รู้ส่วนผสม
แล้วถอนแบบนี้ ไม่ให้รู้เลยแล้วก็ไปล้วงตุดเป็ดเอาไส้ออกกว่าจะเดือนที่
อ่า
4เขาบอกตุดเป็ดกูพังตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ละเพราะมือผมใหญ่แล้วแข็ง
อ๋อ
<laughs> ยัดเข้าไปเลย <laughs> ล้วงพอตอนหลังบอกเอ๊ะทำไมล้วงแบบนี้
อ่า
ไอ้จกเป็ดกูอร่อยอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเราล้วงไปเพื่อเอาปอดอีออกมา
อ่า
ผู้ส่วนใหญ่ 90% ไม่เอาปอดเมื่อไม่ไอ้ปอดอีมีน้ำและเครื่องปรุงใส่เข้าไป
เจือจาง
เจือจาง
อ๋อ
ข้อสองเอ๊ะทำไมเราหัวลงมาไม่เอาหัวขึ้นเห็นเราแขวนหัวขึ้นเอียหัวลงก็เพื่อให้น้ำอีกซึม
อ่า ไม่ใช่หยดทิ้ง
แล้วแบบ เรือเอาตูดลงอีกซึมเพราะไอ้ตูดนี่เราตูดมันบานเย็บอีกไม่เหมือนเย็บแบบทีๆ
เย็บปิด อ่า
เย็บธรรมดาอีน้ำจะไหลหมด
ตกลงเฮียไปช่วยเขาอยู่6 เดือน
6 เดือน
ได้วิชา
ได้วิชา
มาทำให้เพื่อนกิน
เป็ดไม่ทำเลยเพราะมันมีหลายขั้นตอนเยอะมันต้องซื้อถังเผาอะไร
อ้าว อ๋อเรื่องใหญ่วุ่นวาย
วุ่นวาย
ได้วิชาแต่ไม่ทำ
ไม่ทำ
เขาเป็นคนมีสัจจะนะครับเขาบอกว่าผมจะไม่เอาวิชานี้ไปทำแข่งกับคุณ
ไม่เอา
ก็ไม่ทำถ้าผมอยากกินทำให้กินได้แต่วุ่นวายหน่อย
ได้
แต่ไม่ทำขายเหล่านี้คือทุกอย่างของความสำเร็จของมนุษย์คนหนึ่งแล้วก็อยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับท่านผู้ชมว่าคุณจะเป็นมนุษย์อีกคนหนึ่งที่หาแนวทางของตัวเองแต่ทั้งหมดจะเกิดขึ้นได้มันจะไม่เกิดเลยถ้าคุณไม่มีคำว่าความอดทน
วุ่นวาย ครับผม
ดื่มสิ่งดีๆกับมังคุดไซเดอร์ สุคินาดริงก์